สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เสนอด้วยพระบารมี สืบสานคุณค่าความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ความศรัทธาเชื่อมั่นในการทำความดีตามแบบอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าจะก่อให้เกิดความสุขความอิ่มเอมใจต่อผู้ทำความดี และผู้รับผลของความดีนั้นๆทำให้คนกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งได้รวมตัวกันอุทิศแรงกายแรงใจทำประโยชน์เพื่อสังคมครับ
ด้วยความตระหนักถึงอันตรายจากสภาพถนนที่ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ ทำให้ผู้มีจิตอาสาในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา รวมตัวกันในชื่อ กลุ่มทำดีทั่วบัวใหญ่ ทำป้ายเตือนไปติดตามโค้งหรือแยกอันตรายในอำเภอบัวใหญ่ เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุและความสูญเสียที่จะเกิดกับชีวิตและทรัพย์สิน
ก่อนที่ทางกลุ่มจะมาทำป้ายเตือนที่มองเห็นอยู่นี้เป็นลูกศรนะครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นประจำประมาณ 2-3 เดือนต่อ1ครั้ง ลักษณะรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงแล้วมาเจอโค้งที่หักศอกด้วยรุนแรงก็ส่วนมากจะเบรกไม่ทันนะครับเกิดอุบัติเหตุหลุดโค้งตกลงไปที่ข้างทางอยู่เป็นประจำครับ
กลุ่มทำดีทั่วบัวใหญ่ได้ใช้เวลาว่างในแต่ละวันเตรียมอุปกรณ์ทำโครงเหล็กแผ่นป้าย และทุกวันอาทิตย์ พวกเขาจะออกไปติดตั้งป้ายเตือนตามโค้งอันตราย และป้ายบอกทิศทางตามที่มีผู้แจ้งเข้ามา ตัดแต่งกิ่งไม้ข้างทางที่บดบังการจราจร รวมถึงกลบหลุมบนผิวจราจรที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้กับรถของเกษตรกร เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยครับ
ก็ช่วยเอาดินออกจากหลุมเวลาเขาขุดเสร็จนะครับทำให้ชาวบ้านหมดกังวลว่าจะมีอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ครับ
เมื่อผลของความดีมันชัดเจนมากขึ้นนะครับแรงศรัทธาหรือความตั้งใจที่พวกเรามุ่งมั่นมาทำแค่ขอให้มันเกิดสิ่งดีๆนะครับหลายคนเริ่มเข้ามาแล้วจากดวงห่างเข้ามาแจ้งจุด เกิดเหตุขอบริจาคเงินบ้างหรือแม้แต่ล่าสุดก็ขอเข้ามาเป็นคนเสื้อส้มคือออก ยอมที่จะออกตากแดดกบหลุมกับพวกเราก็มีครับ
ความตั้งใจจริงไม่นิ่งเฉยกับปัญหาของส่วนรวมทำให้กลุ่มทำดีทั่วบัวใหญ่หวังว่า สิ่งที่พวกเขาทำจะทำให้สังคมตระหนักในคุณค่าของความดี เกิดแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมเพิ่มขึ้นครับ
ทุกๆพระราชดำรัสหรือหลายๆครั้งพระองค์จะพูดถึงสิ่งหนึ่งเสมอก็คือการทำความดีนะครับพระองค์พยายามพูดถึงว่าอยากให้ ประเทศไทยเนี่ยมีคนทำความดีเยอะๆนะครับเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความเสียสละนะครับผมก็มุ่งมั่นเอาตรงนี้เป็นเบื้องต้นในเรื่องการทำความดี
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน